ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ทุกคนนะคะ วันนี้ จากที่เพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่ได้ request กันเข้ามาให้เหมียวสาธิตคลอโรฟิลตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็ จะเริ่มใช้คลอโรฟิลตัวนี้ก่อนจะไม่บอกยี่ห้อนะว่า เวลาเราหยดลงน้ำอ่ะมันจะเป็นยังไงหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยมีคลอโรฟิลแบบน้ำแบบผงแล้วก็หลายๆยี่ห้อ อันนี้ก็จะมาสาธิตคลอโรฟิลตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะหยดลงไปนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นะคะ อันนี้เป็นคลอโรฟิลทั่วไปนะคะ ที่ผสมเอออัลฟานะคะ ก็สีมันก็จะเป็นแบบนี้เข้มข้น กลิ่นมันก็จะหวานๆนะคะ แล้วก็ นี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นคลอโรฟิลทั่วไป ซึ่งสีมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยว คลอโรฟิลแบบผงอ่ะ เออ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่ดังอยู่ อยู่นิดนึงนะคะ ก็ เดี๋ยวก็จะมาสาธิตกันให้ดูว่าของเรามันแตกต่างยังไง แต่เหมียวไม่มีช้อนนะคะ ก็จะเป็นผงๆเอาแล้วกันเนอะ คือกว่ามันจะแตกตัวค่ะเพื่อนๆ อ่านี่ขนาดใช้เนี่ยกว่ามันจะแตกตัวเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย คือมันจะเป็นออกเป็นตะกอนตะกอนดูนะ คืออันนี้แบบก็ไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนๆที่ลองทานคลอโรฟิลแบบผงเนี่ยจะรู้สึกยังไง แต่อันนี้ก็คือน้ำน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ตะเกียบคนให้ดู คือ คลอโรฟิลแบบผงเดี๋ยวจึงไม่แนะนำน่ะ คือมันก็ติดกันเป็นคราบเนี่ยคลอโรฟิล อันนี้ก็เป็นของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ดังอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกับของ บริษัท Maxx Inter Network ว่าคลอโรฟิลตัวนี้มันดียังไง ซึ่งขอบอกเลยนะว่า ห้าร้อย มิลลิกรัมอ่ะ เออ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งมันคุ้มมากๆนะคะ ก็คือขวดนี้สามารถทำรายได้ให้กับเหมียวได้เดือนละแสนถึงสองแสน ถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยว inbox กันเข้ามานะ อันนี้เดี๋ยวเหมียวจะลองสาธิตใส่ในน้ำให้ดูก่อนนะ คือสีมันก็จะเป็นเขียวๆอย่างนี้ คือคือมันก็จะละลายเลยเห็นไหม คือมันดีกว่ากินแบบผงยังไงนะคะนี่นะ แล้วก็ ที่สำคัญเขาบอกคลอโรฟิลของ Maxx Inter Network มันดียังไง เดี๋ยวเหมียวจะลองสาธิต อ่า เอาใส่ใส่ฝานี้ก็แล้วกัน คือเขาบอกว่าให้ถูตรงผิวหนังหรือสามารถเอามาพอกหน้าได้นะ อันนี้เป็นสูตร เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่ฝ่ามือก่อนนะ นี่ นี่นะคะก็จะถูถูถูไปนะคะ ถูให้ซึมไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูความแตกต่าง เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะว่าเฮ้ยมันชัดเจนอะ คือแต่ว่าต้องใช้เวลาในการถูนานหน่อยนะคะ กว่าว่าจะเห็นผลชัดเจนกว่ากว่ามันจะซึมอะค่ะ ก็มันก็จะดูผิวมันสว่างนะคะ เห็นปะนี่ คืออันเนี้ยใช้ อันเนี้ยยังไม่ได้ใช้ คือมันเห็นผลชัดเจน แตกต่างกับสิ้นเชิงนะคะ นี่ก็คือสาเหตุที่บอกว่าแบบน้ำอ่ะมันดีกว่าแบบผงยังไงนะคะ ก็คือเป็นคลอโรฟิลตัวนี้นั่นเอง ซึ่งขวดใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าอยู่เลย วัดกับหน้าแบบได้เลยนะคะ ก็แล้วดูแบบแบบผงนะ ซึ่งเป็นของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ จะบอกว่าขึ้นต้นด้วยตัวอะไรตัว ยู ก็ได้อะ มีหลายยี่ห้อ มันก็ยังไม่ละลายแล้วดูดิ คือถ้าให้เลือกอะ จะเลือกทานอะไร อันนี้ก็คือ คือเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะคะ ส่วนคลอโรฟิลทั่วไปอะ ก็คือเดี๋ยวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าวิธีการดูว่าคลอโรฟิลแท้ไม่แท้ดูยังไง คืออันนี้เดี๋ยวแม่จะดูอันนี้นะ เขาบอกว่าถ้าทาไปที่ผิวหนังแล้วมันยังเป็นสีอยู่อะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพราะมันมีในฝานี้อยู่ นี่นะ อย่างเงี้ยก็คือคลอโรฟิลแท้ แต่ว่า มันก็ยังเป็นเขียวๆอยู่อะเห็นปะ คือ คืออันนี้ก็ยังไม่บริสุทธิ์ชัดเจนนะ ถ้าคลอโรฟิลดีๆจริงๆ คือทาที่ผิวไปแล้วมันจะไม่เป็นคราบเป็นสี แต่เนี้ยก็ยังเป็นคราบเป็นสีอยู่ เห็นไหม นี่เห็นผลชัดเจนนะคะ ใครที่สงสัยหรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ สามารถติดต่อที่น้องเหมียวได้เลย ตอนนี้ก็ เอ่อ อ๋อ ไอ ดี ใช่ไหม ก็เป็น M E O W C A T Z A นะคะ หรือ ซี เอ ก็ได้นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามา inbox กันเข้ามานะ รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ วันนี้น้องเหมียวก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ